ปกตินาแรงนี่ขันเขาบ่อเฮ็ดระบบนี่น้ำสีแหงเบิดแต่ปรากฏว่านาแรงก็บ่อแหงคือเขาเติมลงไปไว้มันเต็มแล้วแต่ก่อนผมก็บ่อเชือคขึ้นกันผมก็บอกน้ำบดานหูน้ํำนีมันเป็นอย่างยังสูบเบิดเอาแต่กลับกันสายยังไงเขาเป็นอย่างมันจะเบิดแสดงว่าน้ำบดานเนี่ยบ่ม,มีเบิดเพราะบ่อท่อข้างล่างมันเชื่อมกันเบิดแต่ของผมสำรวจแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงสิบเอ็ดเมตรซึ่งแต่ละบอ่อเนี่ยก็จะเลิกบอ่ทอท่อกันที่สำคัญคือผ่านชั้นดินเหนียวอากาศก็พุ่งขึ้นมาได้น้ำกระลุกไปได้ นี่คือหลักการเติมแล้วนี่เขาเอ่ยว่าบอสังเกตการผมถิมาวัดว่าน้ำน้ำใตดินที่เติมลงไปมันขึ้นมาจักเม็ดบัดนี้นี่น้ำมันไหลมารวมกันมันด้วยธรรมชาติของมันมันหนักจวบกับแรงเวียงของโลกที่มันหมุนหนึ่งสิแต่หลักการมันเบื้องแรกเนี่ยมันจะเวียงออกไปได้ประมาณกิโลหนึ่งแต่ละบ่อนี่คือหลักธนาคารน้ำใตดินธนาคารน้ำใตดินก็ได้ไหมก็เป็นเป็นเป็นวิธีการบริหารจัดการน้ำอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งพูดง่ายๆเนาะ ตัวนี้เนี่ยธนาคารน้ำใตดินเนี่ยพูดง่ายๆราชการเนี่ยยังไม่ได้ทํามากเท่าไหร่ยังไม่มีหน่วยงานมาวิจัยให้มันเกิดงานวิจัยว่าทําแล้วเห็นผลจริงได้ผลจริงตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากหลวงพ่อสมานท่านไปอยู่ประเทศสหรัฐเออแล้วรัฐรัฐรัฐนั้นอ่ะมันมีปัญหาเรื่องน้ําท่วมน้ำแล้งเออวันปิดเขาก็เลยทําเรื่องธนาคารน้ำใตดินเพื่อแก้ปัญหาทั้งน้าท่วมและน้ําเล้ง ก็คือหลักการมันก็คือเมื่อผลมันตกลงมาเยอะๆแล้วมันก็จะไหลจากที่สูงลงสิ่ตืนที่ต่ำตามธนาคารของมันหรือบางทีมันก็จะท่วมนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถซึมลงไปชั้นดินได้เพราะว่าชั้นดินมันมีหลายชั้นชั้นนี้นิ่มมันก็ซึมได้ส่วนหนึ่งชั้นนี้แข็งมันก็ซึมแล้วก็ไปเจอชั้นดินดานมันก็ซึมไม่ได้เลยประมาณนี้วันหลักการธนาคารแม่นใต้ดินก็คือก็เรียกผนวกชั้นดิน เพื่อให้ทะลุชั้นหินไอ้ดินดินแข็งเสร็จแล้วแทนที่น้ํามันจะไหลลงมาแล้วลงแม่น้ำเราพอห้วยนี่ถี่ทิ้งเราก็เลยเหมือนขุดบ่อดักมันไวโดยหลักการธรรมาชาติเมื่อเราขุดแล้วน้ํามันมารวมกันเยอะมันก็หนักมันก็กลดลงไปเมื่อกดลงไปมันเหมือนหลักการเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามันกดลงไปถ้าเราไม่ไปเปิดรูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มันมันก็เหมือนสูนอากาศน้ามันก็ลงตามันเราก็ต้องสํารวจว่าเฮ้ยเมื่อเราตัดมันไปตรงนี้เราก็ต้องไปเปิดดูอีกตรงนึงตรงนี้เพื่อมันมีรูรูอากาศออกน้ําก็จะลงได้เร็วขึ้นออากาศก็จะโผล่ไปขึ้นที่โน้นแต่แล้วน้ำที่มันลงไปเนี่ยมันก็จะไปโผล่ที่โน้นอ่ะครับซึ่งผมเองก็ไปศึกษากับหลวงพ่ออยู่อยู่พักหนึ่งเหมือนกันไปดูที่กลุ่มหมู่บ้านที่เขาทำําเด็นที่หลวงพ่อไปทําไว้โลกเขาหมุนจีงใช่ย น้ำใตดินเนี่ยมันจะเวียงตามแรงเวียงของโลกาันลักการมันก็คือเขาไปเติมไว้พุ่นเป็นหกิโลสิบกิโลเติมไม้่พุ่นอะแต่เมื่อมันเติมลงไปแล้วโลกมันหมุนอย่างเี่ตลอดเวลาเนาะแต่ขันเขาปมมาจอมองนี้ปมมาเปิดมองนี้เขาก็ไปได้น้ำเพราะมันก็จะหมุนไปมันก็จะไหลไปธรรมชาติของมันไปทั่วที่เพื่อเดือนฟันลัการมันผมก็เลยจะขันยางให้เกษตรกรใส้ผมก็จะอรัดมองนี้ซะน้ำมันไปเติมหุ่นมันหนักมันก็ลงไปใต้ดิน แต่โลกมันหมุนนึงเถอะเมื่อผมมาจ่อหู้จ่อแป๋วมันมันก็ขึ้นนี่คือหลักธนาคารน้ำใต้ดินคือทางใต้เนี่ยมันมีมันมีสายน้ำคือน้ำห่วยนะำยางนี่แหละมันไปตามซอกหินซอกยางแต่เพียงแต่ว่ามีหมองน้อยหมองใหญ่น้เออไม่จะเกิดว่ามันเป็นคลองเลรยวเนาะแล้วก็มันมีน้ำหนักเนาะภูมิอื่นโมเมนต์สมาชิกเีาเพิ่นสิจ่อขึ้นมาใส่ล่ะกัดจ่อได้คนอื่นกัดไส้ในเบิร์ดกันหู้รักการหู้วิธีการ ่างเช่นเนี่ยผมเอาน้ำลงไปเติมใต้ดินแทนที่มันสีแหงน้ำใต้ดินเมื่อไปเติมได้หลายแล้วมันก็ด,ดันขึ้นมาเ<อ>พราะน้ำท่วงดินเนี่ยก็จะอยูต<ม>่ตาา่ำาะหละการมันเขาต้องต้องซอยกันเติมหลาย,ลายออตอนนี้ผมกับหนึ่งต้องสั่งข้อความแจ้ให้สามาชิกเติมน้ำอยู่เคื่อนจากของน้ำน้ำที่ฝนตกลงมาจากหลงังคาแทนที่มันไหลไปถิมไปกระสิ์ให้ทุกคนเนี่ยเจาะเป็นบอ่อธนาคารนน้ำใต้ดินแบบปิดคือเจาะลงไปแล้วหินเลาหยังเศษไม้เศษหยังไสแล้วก็ถมไ่มันก็เป็นธรรมชาติ หน้าม,มากันก็ซึมลงเร็วเพราะว่าสาเหตุที่มันซึมมาได้เพราะดินมันแข็งครับเป็นหลักการเอาเหตุเหตมันพุ่นต่เห็นพวกลงไปซื้อนี่เติมน้าลงไปในสัน,นครับแต่ซึ่งแต่ละสันดินเนี่ยตัวนี้เขาเอื่ิหน้าแบบใต้แบบตื้นขุดลงไปบ่เกินสามเมตรครับที่เขาเหตุกันตามตอบตยังยังที่เหตุกันที่ยังเช่นมองได้ถน,นนน้ามัางนาง้าถ่วเก็ไปเจาะแล้วก็เอาหินถมเพื่อให้น้าม,มาร่วมกันแล้วก็ซึมลงไปเมื่อก็จะซึมได้บริเวณ แคบแคบแต่ของผมเนี่ยเจาะลงไปถึงชั้นบาดาลชั้นบาดาลเนี่ยเมื่อเติมลงไปปั๊บม,มันไปน้าหูบาดาลเลยทีนี้ครับม่มีเต็มครับเสร็จแล้วเมื่อเขาเติมลงไปน้ําช่องบาดาลมันเต็มมันก็นดันขึ้นมาถึงดินถึงดินเขาอยากใส่บอเนยก็เจาะเอาอ้วนกไก่สดยู่ไสกี่ตันอ้วนยยกกลางทงหน,หนึ่งมอหนึ่งนี่มองนึ่มอหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมองนี่เดี๋ยวเดีด๋ยวพาออกไปหนี่อนี่คือบอบอที่หาที่ผมมาเจาะ คือมันเป็นคลองอีสานเขียวเก่าอยู่แล้วคือคลองอีสานเขียวเนี่ยมันสิมาจากต้นตําบลบุญเนาะมันหลักการคลองอีสานเขียวของเขาแต่ก่อนคือเอาน้ำฝนตกหลายๆอ่ะเพื่อไปน้ำท่วมหมู่บ้านอ่ะให้มันมาไหลลงคลองแล้วไปลงเป็นห่วยลงห่วยรักษาะน,นั้นแต่ซสื้อมือนี่น้าม,มันบ่อหลายปานาั้นแล้วมันมีแต่ขาดบันที่ผมก็เลยใส่แล้วสำรวจแล้วว่าบอ่อ,นนบอ, 3, บอ 4, ตัวน,นั้บอ่บอสามบ่อสี่ตัวนี้บ่อห้าผมจะเห็นเป็นสามเหลี่ยม,อมเออ่างีินี่ ตัวนี้บ่อหาตัวนี้บ่อสามตัวนี้บ่อสี่ตัวนี้บ่อหานี่คือบ่อหาแล้วบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อหนึ่งอีกอยู่อีกโซนหนึ่งโอ้โซนแมนหลักการมันเนี่ยบ่อหาหยุดด่านตะวันตกเนาะน้าเนี่ยข้ออีสานเขียวมันมาได้ทั่วตาบนเลยปกติมันมาหล้กกันลงห่วยทิมผมกับมาขุดดักมันนะดักมันเลยแมนน้ามานนี่ปับแทนที่มันจะลงห่วยลงห่วยมันก็ลงไปส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเมื่อมันันมาอยู่แบงนี้มันมาร่วมกันเนาะ ผมขุดระยะนี่จะมีสะดืออยู่บางนี่สามจุดเนี่ยที่มองบัวบางๆนี่สะดือมันใหญ่สำหรับไผมก็ขุดเอาตามสภาพพื้นที่แล้วครับแต่เพียงแต่ว่าคว่ำลึกนี่ผมสำรวจแล้วโซนเท่าเนี่ยสิบเอ็ดเมตรบ่อครับสัมสาใหญ่เลยขุดลงไปสิบเอ็ดเมตรครับแม่นเพื่อให้พันชั้นชั้นดินเหนียวบ่อแม่นแต่ละพื้นที่นี่จะลึกบ่ท่อกันบางบ่อเนี่ยเจ็ดเมตร แต่ส่วนมากอยอยู่ที่ประมาณ7เมตรถึง11เเมตรคือมันจะมีมีชั้นดินเดินเจ็ถึง11เลยแม่นมคือเขาเขาต้องเจาะสำรวจก่อนก้อนสิขุดคือดินเหนียวมันเป็นชั้นดินที่เหนียวแห้งอากาศกับคืนบ่ได้อากาศกระลงบ่ได้น้ำกระลงกบ่ได้พอนผมคือต้องทะลงชั้นนี้คือจะไหนก็ต้องให้ผ่านชั้นนี้ไปได้ต้องให้ดินเห,น,เหนียวบางวอนอย่ยอยู่หเมตรกับมีบางวันอยู่1ิเล็กกว่านี้กับมีแต่ของผมสำรวจแล้วเนี่ยทั้งใส่เทียมสำรวจทั้งใส่มือเจาะสำรวจ เอาดินมาวัดมาอย่างเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ประมาณ 7- จ็ถึงสิเมตรซึ่งแต่ละบ่อเนี่ยก็จะเลิกบ่อท่อกันขึ้นยกกับว่าที่สําคัญคือพ่านชั้นดินเหนียวเมื่อพ่านชั้นดินเหนียวแล้วปั๊บอากาศก็พุดขึ้นมาได้น้ำกระลุกไปได้นี่คือหลักการเติมครับเติมมองนี้บัดนี้นี่น้ำมันไหลมารวมกันมันด้วยธรรมชาติของมันมันหนักแล้วจวบกับแรงเวียงของโลกที่มันหมุนจังสิส่วนนี้ แต่ละการมันเบิงแล้วเนี่ยมันจะเวียงออกไปได้ประมาณกิโลหนึ่งแต่ละบ่อเดือดยคันละการที่ว่าโลกมันหมุนมันสิบวันสิบวไหลไปประเทศอื่นไปจังหวัดอื่นบ่ไปเบิดครับไปเบิดเนาะไปเบิดคือหมายว่าข้างล่างเนี่ยมันเชื่อมกันเบิดแบบน้ำห้วยแม่น้ำเนี่ยมันลงไปแม่น้ำมันก็ไปทั่วของมันน้ำใต้ดินก็บขึ้นกันมันก็ลงไปเบิดมันก็ขึ้นกับมาันก็แมนบ่บ่แมนมันไปเลยเลยมันไปเลยอ๋อพอมันบ่มีกลับ ยังน้ามันไหลลงไปห่วยแต่ไม่น้ามันโมมิไหลขึ้นดอกแล้วห้อเห็ดแค่ส่วนของเ้าเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะเนี่ยมันไปเรื่อยๆ่อเอากัะนี่นี่พื้นที่แปลงสมาชิผมอยู่แถวนี้นี่นี่อยู่แถวนี้ผมกับคุณนี่เพื่อให้น้ามันเวียงมาโซนนี่นี่นี่เวียนไออกันไปเรื่อยสามเหลี่ยมนี่แม่นแต่ละการกุ้มที่ได้ใส้ประโยชน์คือสุตนี่อยู่บริเวณสามเหลี่ยมนี่หรืออยู่บริเวณไกล้กลบ่อเนี่ยบกเกินขอบเขตหนึ่งกิโลเมตรนี่ระยะขอเขตเท่าันแต่ขันเขาอยากให้มันแห้งเพ่อีกเา สำรวจจุดบางนี้อีกบางนี้อีกเพื่อให้มันซอยกันเติมอประมาณนี้แต่ปัานี้นี่เท่ากับไปเจาะบ่อให้สมาชิกอยู่แถวนี้แถวนี้มันเวียงมานีมานีสมาชิกก็สูบไสจากนี้บ่อได้มาสูบจากบ่อนี่พอบ่อนี่มันไก่แห้งไงห่างจากแปลงเขาเป็นกิโลประมาณนี้แล้วระวังไอเจาะที่เป็นสามเหลี่ยมห่างกันจัดกิโลผมเองหนึ่งคืองบประมาณที่ผมได้มามันต้องเจาะในที่สาธารณะ ผมก็เลยต้องหาสี่สานะแต่ต้องอยู่ในมุมบริเวณนี้ผมหนึ่งคล้องสานาะสาสานณหนองสานาะซึ่งผมได้เงินมาบราเปณนเทตุดเลยต้องไปขอเจ้าภ่พเขาอีกคล้องเนี่เป็นของไผรก็ต้องไปขออนุญาตเขาอีกมันกันเรื่องยากด้วยเรื่องกฎหมายเออคนละอบตกันหรอแมนบางบอนอยู่คนละอบตเขาแต่เขาก็บ่อไเหตุเขาก็เหตุเดือดนของเขาครับต้องไปขออนุญาตเขาแล้วย่างขุดดินลึก1ิเอเมตรกับพิบกฎหมายอีกต้องไปขออนุญาตเขาอีก ขันขุดเกินสิบหามตรก็ต้องไปขออนุญาตกรมทราบอีกมันโอ้โหนี่คือกฎหมายประเทศไทยผมลองมุดลงไปเบื้องต้นก็ได้ได้ยืดหนุะลึกชิเอ็ดเมตรอ่ะตัวมัตนี้เขาเอ่ยว่าบอสังเกตการบอสังเกตการคือผมให้ให้ทีมผมผมกระจาะบดานลงไปสิบหามตรขึ้นกันเพื่อผมจะมาวัดว่าน้ำน้ำใตดินที่เติมลงไปมันขึ้นมาจากเมตร เบื้องหน้ามึงเมื่อมึงอยากพอนี่แม่นขึ้นมาสูงจำได้บอกม่นเขาก็ิะมีที่มาวัดแล้วมาเก็บตัวยางน้ำไปตรวจน้ำตรวจมีคอว่าน้ำมีสารขีมีบอไม่สารผิดบอประมาณนี้มีสารผิดอ่ะได้อันไหนาน้ตวตวเจอก็ถือว่ามันใส่บอได้แล้วมันมันคือคือตัวนี้เขาเห็นใส่เงินหลวงเขาเลยต้องเก็บตัวเลขข้อมูลเพื่อเบงว่าเห็นแล้วมันมีผลกระทบอย่างเนี้ยแต่หลักการมันของเขาได้ได้เป็นบ่ได้เอ็นนี้ไว้ เออบอ่อมันก็ซ้ำเขาจ่อบาดานบ่อเปิดหรือบอ่อปิดแบบนี้บอ่อตอนนี้เขาเอิ่นบอ่อสังเกตการ,ร,ร,รกต,ต้องเอาบอังเก้องเอาอันนี้มันเคาะแต่เพียงแต่ว่าเขากับปิดหัวปิดท้ายประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาใส่หัวว่าน้ำใต้ดินมันตื่นสำเลยขึ้นสำเลยครับบางทีเขาเขาไปจ่ไว้พุ่นแล้วบอ่อบาดานชาวบ้านเนขาก็ไปวัดเบิดเลยครับมันก็ ปีหนึ่งเขาจะมาวัดอยู่สามคือเจาะซื้อๆอะไรกับใส่ทอใส่ทอไว้แล้วก็ปิดหัวมันไว้น้ำข claro> pues ึ้นกันแล้วก็เจาะห่วยขึ้นขึ้นจังเขาเจาะบาดาลธรรมดาเจาะบดาลธรรมดาครับแต่เพียงเท่าไหร่แรงมากกับเพี้แต่พอเจาะดันขางทอแทนแม่นเสียแล้วน้าพวกนี้ที่มันเติมบางทีมันสิวัดได้ว่าตอนนี้หน้าใต้ดินมันอยู่ระดับใดมันมันเติมลงไปแล้วมันดันขึ้นมาระดับใดระดับนั้นแม่นคือเบึงระดับอะไรใกล้ของนามคุณไแมนว่าหนามมันขึ้นมากสักไหนไงครับ โดยปกตินาแรกนี่ขันเขาบอ่อเฮ็ดระบบนี่น้ำสีแห้งเบิดตามธรรมชาติของมันแต่ปรากฏว่านาแรกก็บอ่อแห้ง<ม>คือเขาเติมลงไปไว้มันเต็มแล้วครับบ่อแห้งเนี่ยหมายถึงว่าบอ่อแหง้งแบบว่าบ่อนี่ก็ยังม,มีมน้านวิ่งบ่อแม่นทั้งดินนี่แหง้งเบิดแต่น้ำใต<อ>้ด,ตใตดินเขาแต่บางที่ในน้ำใต้ดินขันมันแหง้งเนี่ยมันสิลลงไปเรื่อดลุลงไปเรื่อย,ออยแต่ตอนนี้พอแต่หลังจากเขาเฮ็ดเนี่ยเขาสิวัดเบิง่งว่าเฮ้ยมันเติมลงไปแล้วมันขึ้นมาทำไงอยู่ม่องสวนเขาหน้าจะน้าต้ดิน แม่แมนคือบางเทือจอดถือตาหน้ามีนะขันสายใหญ่มันมากเนาะห็นบอกที่เขาจอประดานเป็นอย่างบางบอลแห่งบางบอลบ่แห่งบางบอลสู่บ่บกมันขึ้นอยู่กับเขาจอไปตือตามันบอกไงแต่ตัวนี้โมผมเนี่ยสํารวจอย่างเรียบร้อยเพื่อเพื่อเติมหน้าบอกนี่ให้ได้หลายที่สุดเพื่อมันเบี่ยงลงไปพุ่นได้หลายที่สุดประมาณนี้แต่บอกนี่เพื่อผมวัดเก็บเพื่อวัดเขียนงานวิชาการว่าเติมลงไปแล้วก้อนเฮดหน้ามันอยู่ระดับใด ลังเห็ดปีที่แรกมันขึ้นมาสำาลปีที่สองมันขึ้นมากสำเลยนี่คือเขาเติมลงไปแล้วเห็นผลว่ามันขึ<_<_้นมาจริงเขาได้กลายเป็นต้องมีบอสังเกตการซึ่งบอแมนเขาตัวนี้เขาเฮ็ดสังเกตการอยู่แค่ใกล้ๆนี่เด้ห่างออกไปเป็นกิโลสองกิโลเนี่ยเป็นบอบาร์ดานชาวบ้านนะเขาก็ไปวัดขึ้นกันแมนเพื่อที่เปรียบเทียบให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันขึ้นไหมหรีนะจากเมื่อที่บอมนี้เขาบอไดดเห็ดครับประมาณนี้แล้วบันนี้สาเหตุที่เขาต้องส่งหน้าไปตรวจวิเคราะห์ว่า พี่มันมีสารเคมีบนเปื้อนลงไปบ่มันน้ำนี่มันคุณภาพมันเป็นยังไงเขาก็ต้องมีมีมีการวัดพี่กันมันหมุนมันหมุนรอบตัวทีฟีเฟื์เท่ากันมันไปล้วมันไปเลยมันจะอยู่หอดหน้าแหล้งอย่างบอน้ำที่เขาเติมลงไปคือหมายความว่าข้าเติมลงไปทั่วพื้นที่ทั่วตมบลนเนี่ยมันซอยกันเติมมันจะอยู่ครับเนี่ยเป็นอย่างน้ำบาดาลเอ้ากบคิดยังไงแต่ก่อนผมกับบ่อเสือคือกันผมกับบักน้ำบาดาลหู้ซำนี่มันเป็นอย่างยังสูบบ่เบิดเอา แลกกันสายยังไงเขาเป็นอย่างมันจะเบิดแสดงว่าน้าบดาลเนี่ยบ่มีเบิดเพราะบ่าทอขางลางมันเชื่อมกันเบิดเป็นนยนังที่เขาบอกว่าไอ้ความเข็มของน้ำทะเลมันมาหอดเ้าอ,ะอ่ะคือทอมันเชื่อมกันเบิดไงครับแต่ก่อนผมกบเซียแต่ก่อนผมบออ่อไส้บ่อไสหละกาเนี่ผมไม่ได้คุดสาคุดสาเปลืองพื้นที่จัว่า ในสวนผมขุดสารจะเราพุ่นเบิดกิ่นพื้นที่เบิดพอผมคือ่ายเก็บหน้าไม้ได้หลายคือผมเสื่อเยู่พี่แต่ว่าหมายถึงว่าในเหมือนมันหมุนหลบตัวไปมันไปหาคนอื่นเหมดหรอถ้าสีโจ้ไว้มันจะมีประโยชน์่ยังมันกับแปทักอื่นมาหบวทั้งอื่นมันกับมาหาเทาน้ำคือกันมันเป็นสายเดียวกันกันทั้งไส้แมนแล้วอีกอย่างในหลักการเจาะก็คือเป็นการเปิดรูเพื่อให้น้ําข้างล่างมันดันขึ้นมาคือบ่อแมนเทาเติมอย่างเดียวมันมันเป็นการเอาน้ําข้างล่าง มีอย่างเติมขึ้นมาด้วยมันอาจจะมีมีบางห้างึงที่มันแบบว่าบเชื่อมแมนมันจะจะตันอยู่ในส่วนไหนส่วนหนึ่งนี่แหละคือคือมันแมนมันมันสีป็นหู้นี่ไปมันตันบางนี่แต่ข้างล่างมันจะมีซอกหินซอกหลือ่างมันก็ไปกันเบิดแต่เพียงเขาเจอหู้หู้ใหญ่หู้น้อยแมนแต่ฝนตกลงนี่ก็หิซึมหดแมนครับมันก็มีคือกันเราพว่าใาศมันหดหนาแหลงปนั่นแปลว่าสั่นสันสันหินทั้งล่างมันกับ บวได้ไปไหวปนัน่บอกบอบ่อบ่อบ่มันก็จะเหมือนกับนี่แหละที่น้ำซึมลงไปทางไหนแม่นบบ่สิหอดลงแล้วขึ้นบ้างเนี่ยว่าเนี่ยตอนเนี้ยหัายืนอยู่ในโลกมันก็หมุนอยู่แต่เขาบมโหสิพอโลกมันใหญ่แห้งแม่นแบบตัวเนี้ยน้ำมันก็ไหลอยู่ของมันแต่เพียงแต่ว่าน้ำใต้ดินเนี่ยมันจะไหลกลับกันกับน้ำทั้งดินแค่นั้นเองน้ำทั้งดินเนี่ยมันจะไหลจากสีสูงลงชูสีต่ำเสมอแต่น้ำใต้ดินเนี่ยมันจะบ่มันจะบ่อ มันจะระดับเดียวกันเขาเอินว่าพ่นมาำนหนาแห้งเลยอะไรว่ากบที่เขาบอกว่าระดับบ้านเราสูงกว่าระดับน้ําทะเลเท่าไหร่ก็คือเขาเอาระดับใต้ทะเลมาวัดบ้านเราพ่นน้ํามันจะระดับเดียวกันนามมันอยู่ทังกันทั้งใตนะแม่นคือระดับเดียวกันมันสิบอมแม่นคือทึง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 นี่มันสิเอียงแต่ทั้งใตนี่ระดับเดียวกันประมาณนี้รักการรักการมั่นบรงนี้ครับผมก็ไปเรียนลูกกับหลวงพ่อแล้วไปเบิ้งพื้นที่เขาเขาเฮ็ดสําเ็จ เฮ้ยแต่ในผมสี่เหตุคือ,เข,อเขามันบ่มีต่างนอะบ่กคือหลวงพอ่อผมก็เลยต้องมาเขียนโครงการพเพื่อไปหางบแต่ผมบ่ได้มาเก็บเงินชาวบ้านในก่อนในขอเฮ้ยเก็บเงินไหมไปออกค่าตรวจไปจ่างที่เผื่อเบอผมไปหาเงนาินทั้งนอกเพื่อเอาเป็นการมาช่วยชาวบ้านเข้าใจเข้าใจเรื่องระบบน้ำใต้ดินแล้ว